สวัสดีครับ มาพบกับผมนายจันนะครับ กับเลขปิรามิดนำทางโชคดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาลงนะครับ เลขปิรามิดของงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลากันเลยครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ หลักการการขึ้นเลขปิรามิดฐานที่ หนึ่ง ฐานที่ สอง ฐานที่ สาม นี่ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ โดยที่เราจะเอาเลขรางวัลที่ หนึ่ง นะครับ หก ตัวนะครับผมนะครับ ก็คือ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ เราก็มาเรียงเลย จากนั้นเราก็ขึ้นเลขเลยนะครับ โดยที่ หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ด หนึ่ง บวก สาม เป็น สี่ สาม บวก หนึ่ง เป็น สี่ นะครับ หนึ่ง บวก ศูนย์ เป็น หนึ่ง นะครับ ศูนย์ บวก หก เป็น หก นะครับ จากนั้นก็เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด ก็ใส่ หนึ่ง นะครับ สี่บวกสี่ เป็น แปด ใส่ แปด สี่ บวก หนึ่ง เป็น ห้า ใส่ ห้า นะครับ หนึ่ง บวก หก เป็น เจ็ด ใส่ เจ็ด นะครับ แล้วก็หนึ่งบวกแปด เป็น เก้า แปด บวก ห้า เป็น ยี่ เป็น สิบสาม ใส่ สาม นะครับ ห้า บวก เจ็ด สิบสอง ใส่ สอง นะครับ ก็จะได้แล้วครับเลขนะครับพีระมิดจากนั้นเราก็เอามาจัดเรียงนะครับ โดยที่เอา เก้า นะครับ <coughs> มาวาง <coughs> สาม มาวางนะครับ <coughs> สอง ก็มาวางนะครับ ส่วนเลขหนึ่งนะครับ เราก็จะไม่เอาวางเพราะว่า เราจะเอาแค่ หก ตัว แต่ตรงนี้มันจะมี เจ็ด ตัวนะใช่ไหมเราก็เลือกคัดที่เลขที่ไม่น่าจะออก เพราะว่าเลขที่ หนึ่งออกไปแล้วนะครับ ของงวดที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ เราก็เลยไม่เอาออกไป เราก็เลยเอา แปด ขึ้นมาแทนเลยตรงนี้แล้วก็ ห้า นะครับ แล้วก็ เจ็ด นะครับ จากนั้นเราก็ <coughs> จับไขว้เลขขึ้นไปเลยนะครับ จะได้ สิบห้า ชุดก็จะมีอะไรบ้างครับ เก้าสาม นะครับ สองสาม สองแปด นะครับ แปดห้า ห้าเจ็ด นะครับ เก้าสอง นะครับผม สามแปด นะครับผมนี่ สองห้า นะครับ แปดเจ็ด นะครับ เก้าแปด เห็นไหมครับ สามห้า นะครับ สองเจ็ด นะครับผม เก้าห้า เห็นไหมครับ สามเจ็ด แล้วก็ เก้าเจ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขทั้งหมด สิบห้า ชุดนะครับ เอามาวางเป็นตัวเลขเรียงนะครับ ฐานที่หนึ่งนะครับผมพ่อก็บอกว่าถ้างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพฤศจิกายนนะครับ <coughs> มีเลขหนึ่งเลขใดอยู่ในนี้นะครับ จะเป็นสองตัวล่างสามตัวบนอะไรเงี้ย ก็จะจับคู่เนี่ยก็จะเข้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะลุ้นดูว่าจะเข้าไหมนะครับ มาขึ้นฐานพีระมิดที่สองเลยนะครับ <coughs> วิธีขึ้นฐานพีระมิดที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือเราเอาสามตัวเนี่ยครับปลายเนี่ย ขึ้นมาวางเรียงใหม่ ให้ได้หกหลักนะครับ โดยวิธีการก็คือ เราเอาเลขที่ใกล้เคียงกันครับหกกับเก้านะครับใกล้เคียงเลขใกล้เคียงก็อย่างที่ผมบอกทุกๆงวดครับก็คือจะมีอะไรบ้างเลขใกล้เคียงคือเขาเรียกว่าเลขตัวเดียวกันก็คือหนึ่งศูนย์สองห้า สามแปดสี่เจ็ด นะครับแล้วก็หกเก้า เพราะฉะนั้นตรงนี้มีเก้าแล้วก็เลขใกล้เคียงก็คือเอาหกขึ้นนำหน้านะจะเอาเก้าขึ้นไปเลยนะครับส่วนสามแล้วก็บวกขึ้นเป็นหนึ่งก็จะเป็นสี่ใส่สี่เลยส่วนสองตัวนี้เราจะไม่บวกนะครับก็ขึ้นไปเลยนะครับส่วนแปดกับหนึ่งมาไงแปดกับหนึ่งก็มาจาก แปดมาจากเอาหกบวกหนึ่งบวกสามนะครับ เป็นสิบ สิบลบด้วย หนึ่งนะครับของเลขหลักสิบ วางเลขท้ายสองตัวนะครับ <coughs> ก็จะเท่ากับ เก้า แต่เก้าเนี่ยวางไม่ได้เพราะมันซ้ำเราก็ต้องลบหนึ่งนะครับจนกว่าจะไม่ซ้ำก็คือได้แปดก็วางเลยนะครับส่วนเลขหนึ่งมันยังไงมาจากตัวนี้ครับสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกันแล้วก็ลบด้วยห้านะครับก็คือหนึ่งบวกศูนย์บวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดลบห้าก็เหลือสอง สองวางไม่ได้เพราะซ้ำนะครับเราก็ลบหนึ่งก็หนึ่งก็วางเลยก็จะได้เท่ากับหกเก้าสี่สองแปด นะครับจากนั้นเราก็ขึ้นเหมือนเลยครับสิบห้าชุดเหมือนกันก็คือหกเก้านะครับสี่เก้าสี่ สี่สอง สองแปด แปดหนึ่งนะครับ หกสี่เก้าสอง สี่แปด สองหนึ่งนะครับหกสองเห็นไหมครับ สี่แปดนะครับผม สี่หนึ่งนะครับผม หกเก้านะครับผม เก้าหนึ่งนะครับแล้วปลายสุดก็คือหกหนึ่งก็จะได้เลขทั้งหมดสิบหกชุดจากนั้นก็มาจัดมาเรียงวางเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> จากนั้นเราก็ขึ้นฐานเป็นวิธีสามเลยนะครับโดยก็เกิดโดยก็เอากลุ่มจากเลขที่สองเนี่ยครับมาเข้า สถิติแล้วก็คัดเลือก defense ออกมาให้ได้หกหลักเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อย่างที่ผม เรียนแจ้งไว้ทุกๆงวดว่า <coughs> ถ้า ในอนาคตมีผู้ติดตามมากๆเยอะๆขึ้นนะครับ ก็จะมาอธิบายทีหนึ่งเพราะว่า ว่าการคัดหรือการกรอง ชุดที่สามเนี่ย มาจากชุดที่สองได้ยังไงนะครับก็สรุปก็คือเราเลือกเลขนะครับจากกลุ่มพวกสามที่สองเนี่ย โมอยู่ตรงนี้ก็จะมีอะไรบ้างหกสามสอง สี่เก้าห้านะครับแต่ยังบอกว่า ฐานที่สามเนี่ยเข้าบ่อยมากเลยนะครับผม โอเคก็ลองมาดูครับสิบห้าชุดเป็นบ้างก็เนี่ยหกสาม สามสอง สองสี่ สี่เก้า เก้าห้านะครับผมหกสอง สามสี่ สองเก้านะครับ สี่ห้านะครับหกสี่นี่สามเก้านะครับสองห้านะครับ หกเก้าครับผม สามห้าไปก็หกห้านะครับ ก็จะได้ เลขชุดที่สามก็เอาจัดมาเรียงวนไปตรงนี้นะครับผม <coughs> เราก็เรียงเลยครับนี่ครับ นี่เลยเห็นไหมครับ ชุดที่หนึ่งนะครับเก้าเก้าเจ็ด นะครับเก้าห้าสามเจ็ดเก้าแปดสามห้านะครับ สองเจ็ดเก้าสองสามแปดสองห้า แปดเจ็ดนะครับผมเก้าสามสามสองสองแปดแปดห้าแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับก็เอามาเรียงให้สวยงามนะครับ <coughs> เหมือนกันครับอันนี้ หกหนึ่งนะครับ หกแปดเก้าหนึ่งนะครับเห็นไหมเก้าสองนะครับแปดเก้านะครับสี่หนึ่ง หกสี่นะครับ เก้าสองสี่แปดสองหนึ่ง หกเก้าเก้าสี่สี่สองสองแปดก็แปดหนึ่งครับก็จะเป็นฐานที่สองครับส่วนฐานที่สามนะครับก็จะมี หกห้านะครับหกเก้า สามห้าครับหกสี่ สามเก้านะครับหก นะครับ <coughs> ก็จะมีอ๋อเนี่ย สองห้านะครับหกสองสามสี่สองเก้าสี่ห้านะครับหกสาม สามสองครับสองสี่ สี่เก้าแล้วก็ห้าเก้านะครับก็จะได้หนึ่งสองสามทั้งหมด ฐานละสิบห้าชุดนะครับจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกงี้ครับว่า ฐานที่หนึ่งฐานที่สองที่สามเนี่ยจากสถิติเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ฐานที่สามเนี่ยเข้ามาบ่อยสุดถ้าใครที่ย้อนดู คลิปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับไปลองย้อนดูนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ฐานที่สามเนี่ย นะครับเข้าติดติดกันหลายงวดเลยแต่ว่างวดวันที่ สิบหกตุลาเนี่ยคือ จะนะ จะไม่เข้านะครับ จะไม่เข้า นะครับแต่ว่างวดวันที่หนึ่งตุลาตุลาคมเนี่ยจะเข้าฐานที่สอง นะครับ นะครับก็ต้องเลือกดูครับว่า งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยท่านชอบ ชุดไหน ก็เลือกนะครับ ก็จะเข้าแต่อยู่ที่ว่าจะไม่รู้จะเข้าชุดไหนนะครับคราวนี้ มันเยอะจัดใช่ไหมครับถ้าท่านมีงบน้อยผมก็จะคัดมาอีก <coughs> นะครับออกมาว่าชุดกลุ่มเลขที่หนึ่งกลุ่มเลขที่สองกลุ่มเลขที่สามเนี่ยอันไหนซ้ำกันบ้างก็ดึงออกมาเลยตามนี้ครับสอดไขว้ กลุ่มพวกนี้ก็จะมีซ้ำอะไรบ้างครับเนี่ยครับ เก้าสองเห็นไหมครับก็จะซ้ำก็ดึงออกมาเก้าแปดซ้ำนะครับแล้วก็ดึงออกมาใช่ไหมครับสามห้าซ้ำเราก็ดึงออกมา สามห้านะครับอืมสามห้าไปซ้ำจากตรงนี้ซ้ำจากตรงนี้ นะครับ สะพานชัดตรงนี้ก็ดึงออกมานะครับสองเจ็ดไม่มีนะครับเก้าสองครับอันนี้ก็มีนะครับ เก้าสองเห็นไหมครับ สามแปดซ้ำนะครับ สามแปดนะครับไม่มีนะครับก็สองห้าสองห้าซ้ำอะไรบ้างซ้ำนะครับ ข้างบนอันนี้ นี่นะครับเราก็ดึงออกมาพูดง่ายเลยว่าเราเลือกเลขที่ซ้ำนะครับมาตามฐานเนี่ยครับ ก็จะออกเป็นกลุ่มนี้ก็คัดเลขออกมาเป็นกลุ่มหลักจากนั้นเราก็คัดมาอีกครับ ให้ได้อีกตรงนี้ว่าตรงนี้ซ้ำตรงนี้มีเลขอะไรซ้ำกันบ้างนะครับก็จะมีเก้าสอง เก้าแปด สองแปดนะครับส่วนตรงนี้ซ้ำตรงนี้อะไรบ้างก็มีเก้าสี่ เก้าสอง หกสอง หกสี่แล้วก็หกเก้าจากนั้นเราก็ เลือกมาครับเราตรงนี้ตรงนี้ครับ ฐานตรงนี้ตรงนี้มีอะไรซ้ำกันบ้างนะครับก็จะมีเก้าสอง สามสองแล้วก็สามห้าเห็นไหมครับ แล้วก็สองห้าแล้วก็เก้าสามเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ <coughs> กลุ่มที่จะแนะนำที่สุดสำหรับคนที่มีงบน้อยแล้วก็เป็นไอเดียนะครับตัวนี้ครับ นี่ กลุ่มนี้นะครับ ตรงบน ชุดนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามชุดนะครับผมก็มีให้ท่านเลือกตรงนี้นะครับ จะมีโอกาสเข้าไหมนะครับแต่สำหรับผมนะครับนายจันนะครับ จากการที่เราคำคิดเลขปริมาเนี่ย ก็งวดถ้างวดเนี่ยก็จะเป็นงวดที่นับจาก ต้นปีมานะครับเดือนมกราเนี่ยก็ เข้างวด นะครับที่สิบเก้าแหละนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยงวดเลขฐานที่เข้าบ่อยที่สุดถ้าย้อนไปก็คือ ฐานที่สามนะครับฐานที่สามนะครับ อันนี้ย้อนไปก็คือเนี่ยครับหกเก้าก็เข้านะครับห้าเจ็ดก็เข้านะครับอันนี้ อันนี้ก็คือหนึ่งกันยานะครับสองสามก็เข้าอีก เห็นไหมครับ หนึ่งสิงหาก็เข้านะครับตรงนี้ แล้วก็สิบหกกรกฎาคมพูดง่ายๆว่าฐานปริมิตที่สามเนี่ยเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้างวดติดนะครับ หกงวดเลยนะครับ นะครับหกงวด แต่มางวด นะครับ หนึ่งหกเนี่ยก็ไม่เข้านะครับนะครับ ก็ เรียกว่าฐานที่สามเนี่ยมีโอกาส น่าเล่นนะครับมากเลยอันนี้ นะครับน่าเล่น นะครับ อันนี้เข้าจะเข้าเยอะมากที่สุดส่วนฐานที่สองเนี่ยก็จะเข้าแบบงวดเว้นงวดนะครับถ้าย้อนไปเนี่ยก็จะมีเข้าเนี่ยสิบหกตุลานะครับแล้วก็เว้นไว้หนึ่งตุลาไม่เข้านะครับ อันไหนที่ผมบอกไม่เข้าก็คือไม่เข้าก็จะเห็นภาพว่าเพราะว่าการ <coughs> ขึ้นเลขพีระมิดเนี่ยมันจะเป็นการคิดเหมือนกันทุกงวดครับแล้วก็เก็บสถิติมาเรื่อยๆทำให้เราคาดเดาได้ว่าเลขเนี่ย น่าจะออกฐานไหนนะครับที่สุดนะครับนะครับ ฐานที่สองก็มีเข้ากันมาเนี่ยย้อนไปแค่ตรงนี้ครับกรกฎานะครับก็เข้าหนึ่งงวดนะครับสองงวดนะครับ สามงวดนะครับฐานที่สอง สี่งวดนะครับผมสี่งวดครับผม เข้ามาสี่งวดแต่งวดที่สิบหกกันยาเนี่ยไม่เข้าแล้วก็งวดที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมาจะไม่เข้าไม่เข้าสองสองงวด นะครับก็ เพราะฉะนั้น <coughs> งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาอ่าเนี่ยแล้วก็แล้วก็มาเข้าเดือนงวดตุลานะครับสิบหกตุลาเข้าทั้งหกศูนย์ ศูนย์หก หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับตอนที่สองเลยงั้น ผมเองเนี่ยในฐานะคนที่ เอ่อเน้นย้ำเลยว่านะครับ งวดฐานที่หนึ่งเนี่ยคือไม่ได้เข้ามาเนี่ยก็ นะครับ หนึ่งงวดนะครับ สองงวดนะครับ สามงวดนะครับ สี่งวดนะครับสี่งวดนะครับ ห้างวดนะครับห้างวด หกงวดเอ่อห้างวดนะห้างวดติด นั่นหมายความว่าผมคิดว่านะยังไงก็หมายมั่นปั้นเดิมเหมือนเดิมครับ คิดว่า งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็เน้นเหมือนเดิมครับอีกครั้งนะครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยครับ โดยเลขที่จะเน้นมากที่สุดนะครับก็ตัวนี้นะครับ เก้าสอง นะครับสองเก้าจะเน้น นะครับสองห้าห้าสอง นะครับเน้น เก้าสามสามเก้านะครับก็จะเน้นตรงนี้นะครับถ้าท่านไหนชอบก็ สามารถเอาตัวนี้ไปลองใช้ดูได้เลยนะครับตรงนี้ ส่วนเลขวิ่งนะครับก็จะเป็นเลขที่เรา คัดจากกลุ่มพวกนี้ครับจำนวนเยอะที่สุดก็จะเป็นเก้าก็จะวิ่งเก้าบน นะครับสามก็จะมีเลขสามล่างนะครับ นะครับส่วนสามตัวเนี่ยครับก็คือชุดนี้เลยนะครับ ก็สำหรับ ท่านที่ไหนที่ชื่นชอบนะครับก็ลอง เอาเป็นแนวทางแล้วก็เอาไปเลือกนะครับดูว่าจะชื่นชอบเลขแบบไหนมากนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็เอามาให้ดูแล้วนะครับส่วน ท่านชอบยังไง แนวทางยังไง ประกอบกับเลขของท่านมีแนวทางยังไงก็ เอาลองไปวิเคราะห์แล้วก็ ลองเล่นดูนะครับกับสถิติเลขปิรามิดนำทางโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมนายจันนะครับกับเลขดี กับเลขปิรามิดนำทางโชคดีต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เรามาคุยกันใกล้หวยออกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ขอให้คนที่ ชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับรวยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ